วะ kann ich laufen? อันนี้เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับปลา แยกไว้สำหรับปลา มึงเป็ด เฮ้ย
คนสวิสคิดหลายพี่น้อง คิดว่าปลามันมีสมอง มันว่ายมานำสายแม่น้ำใหญ่แล้วมันจะเลี้ยวขวา แล้วก็เข้ามาในตรงนี้ แล้วมันก็จะว่ายน้ำตามที่เขาเตรียมไว้ให้นั่นเด่น คือคนสวิสเขาคิดเนาะว่าสำหรับปลา เพราะปลาต้องเลี้ยวขวาแล้วเข้ามาตรงนี้ โอ้ย คิดหลายคิดคักเบิ่งว่าปลามันจะมาตรงนี้พี่น้อง แต่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยดอก ปลามันบ่มีสมอง มันจะเลี้ยวขวามาได้จั่งใด ก็ยังว่าอยู่ งึด